ยังคงอยู่ที่เรื่องเกี่ยวกับท้องถนนค่ะคุณผู้ชมมีรถเก๋งคันหนึ่งเนี่ยขับลักษณะแบบส่ายไปส่ายมาแล้วสุดท้ายไปชนกับรถคันอื่นเปิดประตูลงมาเอ้าคนขับเป็นผู้หญิงมีอาการอย่างไรตอนที่ลงจากรถดูภาพนี้ค่ะ
เฮ้ยเมาเหล้าขาว เมสถือโทรศัพท์ไว้ถือโทรศัพท์ไว้ ถือโทรศัพท์ไว้ถือโทรศัพท์ไว้ เฮ้ยลงมาก่อนดิ ลงมาก่อนดิ มันชนเนี่ยพี่ เฮ้ยจอดก่อนดิ โทรหาหนึ่งเก้าหนึ่งไปพี่เมธ
เนี่ย
คือไม่จอดด้วย
ค่ะ
น่าจะมีการเฉี่ยวชนกันเกิดขึ้นถูกไหม และเขาก็พยายามจะบีบแตรตอนแรกไม่ใช่บีบเตือนว่าให้ขับดีๆแต่เพราะมันเกิดการเฉี่ยวชนกันก็เลยจะบอกเขาว่าให้ลงมาคุยกันก่อน
ใช่ อืม
แต่ปรากฏไม่ลงแล้วตัวเองก็ขี่ลักษณะก็คือเหมือนจะคร่อมเลนด้วยนะแล้วไปชนไอ้ตัว
เนี่ยเนี่ย แผงอีก
ประตูกั้นโอ้โห
นี่ดูสิโอ้คือ
เกม
คนก็งงว่าเออคือตั้งแต่ขับก็แบบส่ายไปส่ายมาอะไรอยู่แล้วพลเมืองดีเขาก็เลยขี่รถเพื่อจะไล่ตามเพราะไปขับเฉี่ยวชนคันอื่นไม่ยอมจอดพลเมืองดีไล่ตามไปเคาะกระจกอ่ะบอกว่าเนี่ยให้จอดไม่จอดหนีต่อแล้วก็มาจบที่นี่ไงคะร้านสะดวกซื้อเพราะไปชนกับอีกคันนึงก็ไปต่อไม่ได้แล้ว
ทำไมเขาดูเหมือนกับเขาจะยืนไม่อยู่เลยอ่ะผมเห็นที่เจรจากับไรเดอร์ดูเหมือนกับคนแบบยืนนิ่งๆไม่ได้อ่ะ
ก็นั่นน่ะสิ ก็นี่ไงพอลงมามาเจอกับไรเดอร์นะเพราะว่าอ้าวคนขับผู้หญิงนั่นเองแล้วอาการเป็นอย่างเงี้ยอ้าวดูอาการเธอค่ะ ไม่รู้อ่ะคือเขาบอกแกล้งบ้าหรือเปล่าเพราะว่าอยู่ๆก็พูดไทยไม่ได้เฉย speak English ใส่อย่างนี้หรอ
เอาแล้วหน้าเป็นคนไทยไหมล่ะ
ก็เป็นคนไทยอ่ะ เออคือเขาก็พยายามจับใจความไม่รู้ว่า เมาหรือว่า พยายามกลบเกลื่อนหรืออะไรหรือเปล่าไงแต่มันจับใจความไม่ได้ใช่ไหมคะ
นี่ พิกัดที่ไหนเนี่ย
อัน
มหาดไทยแยกสิบแปดนี่แถว
นี่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสองเขตวังทองหลางกรุงเทพช่วงบ่ายของยี่สิบสามเมษายนนะลงจากรถไปตรวจในรถเจอเหล้าสองขวด
อ่าสรุปเจอแล้วสองขวด
อ่าได้กลิ่นเหล้าหึงเลยมาจากคนขับก็พูดจาไม่รู้เรื่องก็เลยอ่ะไปต่อกันที่โรงพักนะคะคุมตัวดำเนินคดีต่อที่สน.วังทองหลาง
ต้องเตือนเตือนทุกวันแต่สงสัยอันนี้เขาจะไม่ค่อยได้ฟังเราเท่าไหร่
อืมเพราะว่ายังมีเตือนค่ะดื่มไม่ขับกลับบ้านปลอดภัยจากสสสนะคะ
เราเตือนว่ายังไง
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ